ลูกหลานเอ๋ย บนหิ้งพระที่บ้านของพวกเรา หรือที่โต๊ะหมู่บูชา ยายเชื่อว่าเกือบทุกบ้านจะต้องมีแก้วน้ำใบเล็กๆ ที่เราใส่น้ำสะอาดตั้งถวายบูชาองค์พระประธานอยู่ใช่ไหมจ๊ะ เราหลายคนทำจนเป็นความเคยชิน ตื่นเช้ามาก็เติมน้ำเปลี่ยนน้ำไหว้พระ แต่ยายอยากจะถามลูกหลานสักคำเถอะ ว่าเรากำลังถวายน้ำด้วยความเข้าใจ หรือเรากำลังทำไปตามหน้าที่ ทำไปแบบงงๆ ทำไปเพียงเพราะเขาว่ากันว่าดี การถวายน้ำพระนั้นเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุด แต่ก็เป็นสิ่งที่คนมองข้ามมากที่สุดเช่นกัน หลายคนทำผิดโดยไม่รู้ตัว ทำแบบขอไปที ทำให้นอกจากจะได้บุญเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้ว ยังอาจจะไปปิดกั้นโชคลาภความร่มเย็นที่จะเข้ามาในบ้านโดยไม่ตั้งใจ วันนี้ยายจึงอยากจะมาบอกลูกหลานทุกคนว่า หยุด หยุดถวายน้ำบนหิ้งพระแบบที่เคยทำ ถ้าลูกหลานยังไม่รู้สี่ข้อสำคัญนี้ เพราะนี่คือหัวใจของการบูชาที่คนโบราณท่านเคร่งครัดนัก ชื่อตอนของเราในวันนี้จึงเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและสำคัญมาก นั่นคือ หยุด อย่าถวายน้ำบนหิ้งพระ ถ้ายังไม่รู้สี่ข้อนี้ ทำถูกวิธี มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามา วันนี้ยายจะมาถอดรหัสให้ฟังว่า แค่การเปลี่ยนน้ำพระให้ถูกต้อง มันจะเปลี่ยนชีวิตเราให้ร่มเย็นเป็นสุข ดึงดูดโชคลาภให้ไหลเวียนเข้ามาได้อย่างไร ในบรรดาเครื่องบูชาทั้งห้า ดอก ธูป เทียน อาหาร และน้ำนั้น น้ำหรืออาโป ถือเป็นตัวแทนของธาตุที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง เป็นสัญลักษณ์ของชีวิต ความสะอาด และความร่มเย็น คนโบราณท่านจึงให้ความสำคัญกับการถวายน้ำพระเป็นอย่างมาก ไม่ใช่แค่การกระทำ แต่คือเจตนา และวิธีการที่ต้องประณีตบรรจง การที่เราจะถวายน้ำให้ถูกต้อง และได้อานิสงส์เต็มเปี่ยม จนเปิดทางโชคลาภนั้น มันมีเคล็ดลับอยู่สี่ข้อหลักๆ ที่ลูกหลานต้องจำให้ขึ้นใจ ข้อที่หนึ่ง น้ำนั้นต้องบริสุทธิ์ นี่คือหัวใจข้อแรกเลยจ้ะ น้ำที่จะนำมาถวายพระ ต้องเป็นน้ำที่สะอาดที่สุด เป็นน้ำดื่มบริสุทธิ์ ไม่ใช่น้ำเหลือเด่น คือน้ำที่เรากินเหลือ หรือน้ำที่กดมาจากก๊อกล้างจาน โบราณท่านถือว่าเป็นการไม่เคารพอย่างยิ่ง วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ควรเป็นน้ำดื่มสะอาดจากขวดใหม่ที่เรายังไม่ได้เปิดดื่ม หรือเป็นน้ำจากเครื่องกรองน้ำที่เรามั่นใจว่าสะอาดที่สุด เป็นน้ำแรกที่เราตั้งใจรองมาเพื่อถวายบูชาโดยเฉพาะ ถ้าเปรียบกับสมัยก่อน ก็คือน้ำฝนแรกที่รองจากกลางแจ้ง หรือน้ำจากบ่อที่ตักเป็นขันแรกในยามเช้าตรู่ นั่นคือการแสดงความเคารพสูงสุด ข้อที่สอง ภาชนะต้องเป็นมงคล แก้วน้ำที่เราใช้ถวายพระนั้น ถือเป็นภาชนะมงคล จะต้องแยกออกจากภาชนะอื่นๆในบ้านอย่างเด็ดขาด วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ต้องเป็นแก้วที่สงวนไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะ ห้ามนำไปปะปนใช้ดื่มกิน หรือใช้ในกิจอื่น และที่สำคัญ ภาชนะนั้นต้องไม่แตกร้าว หรือบิ่น คนโบราณถือว่า ภาชนะที่บิ่นแตกร้าว คือลางไม่ดี จะทำให้ชีวิตมีแต่เรื่องแตกร้าว การเงินรั่วไหล และก่อนจะเติมน้ำใหม่ในทุกๆเช้า เราต้องนำแก้วนั้นไปล้างให้สะอาดทุกครั้ง ไม่ใช่เทน้ำเก่าทิ้งแล้วเติมน้ำใหม่ทับลงไป ข้อที่สาม เวลาคือหัวใจ การถวายน้ำพระ คือการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสิริมงคล วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง เวลาที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนน้ำถวายพระ คือยามเช้า เมื่อเราตื่นนอน ล้างหน้าล้างตาแล้ว สิ่งแรกที่เราควรทำ คือการถวายน้ำพระ เป็นการเริ่มต้นวันด้วยการให้สิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุด แก่สิ่งที่เราเคารพสูงสุด และที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามปล่อยให้น้ำแห้งขอดคาแก้ว หรือปล่อยให้น้ำเน่าเสียมีฝุ่นตะกอนเด็ดขาด โบราณท่านว่า การปล่อยให้หิ้งพระขาดน้ำ ก็เหมือนการปล่อยให้ชีวิตเราขาดแคลนความอุดมสมบูรณ์ การเงินจะติดขัด ชีวิตจะแห้งแล้ง ข้อที่สี่ จิตต้องสว่าง นี่คือข้อที่สำคัญที่สุด และเป็นข้อที่คนพลาดกันมากที่สุด วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้อง ในขณะที่เรากำลังรินน้ำลงในแก้ว หรือขณะที่กำลังยกแก้วน้ำขึ้นถวายบนหิ้งพระ จิตของเราต้องสงบ ต้องอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่ทำไปบ่นไป คิดเรื่องหนี้สิน เรื่องงาน หรือเรื่องที่ทะเลาะกับคนในบ้าน
การถวายของด้วยจิตที่ขุ่นมัวนั้น นอกจากไม่ได้บุญแล้ว ยังเป็นการส่งพลังงานลบไปสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราอีกด้วย ขณะที่ถวายให้เราตั้งจิตให้นิ่ง อาจจะสวดนะโมตัสสะสามจบ หรือกล่าวคำถวายสั้นๆว่า ข้าพเจ้า ขอน้อมถวายน้ำดื่มอันบริสุทธิ์นี้ แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยใจที่นอบน้อม การกระทำนี้จะเปลี่ยนจากการทำงานบ้าน ให้กลายเป็นการปฏิบัติธรรมในทันที ทีนี้ยายจะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าทำไมแค่น้ำแก้วเดียวถึงมีอิทธิพลต่อชีวิตเราได้ถึงเพียงนั้น ในทางจิตวิญญาณ น้ำคือสัญลักษณ์ของความเย็นและการไหลเวียน พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเหมือนไฟที่ดับกิเลสแล้ว แต่ในทางโลก พระองค์คือผู้ที่ดับทุกข์ให้เรา การถวายน้ำที่ใสสะอาดจึงเป็นการน้อมระลึกถึงพระคุณของพระองค์ที่นำความร่มเย็นมาสู่โลก อานิสงส์หรือผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจากการถวายน้ำพระอย่างถูกต้องสม่ำเสมอนั้น คนโบราณท่านบันทึกและบอกเล่าไว้ชัดเจนมาก อานิสงส์ข้อแรกคือ ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข เมื่อเราถวายความเย็นให้แก่สิ่งสูงสุดในบ้าน พลังงานแห่งความเย็นนั้นจะสะท้อนกลับมาสู่ตัวเราและครอบครัว เรื่องที่เคยร้อนก็จะเย็นลง คนในบ้านที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็จะกลับมาพูดจาดีต่อกัน ตัวเราเองที่เคยเป็นคนใจร้อน ทำอะไรวู่วาม ก็จะกลายเป็นคนใจเย็น มีสติและสุขุมมากขึ้น อานิสงส์ข้อสองคือ ปัญญาสว่างไสว น้ำที่ใสสะอาดเป็นสัญลักษณ์ของปัญญาที่ไม่ขุ่นมัว การที่เราตั้งใจขัดสรรน้ำที่สะอาดที่สุด ถวายพระทุกวัน เป็นการตอกย้ำจิตใต้สำนึกของเราให้รักความสะอาด ให้แสวงหาความกระจ่างใส ผลคือทำให้เรามีสติปัญญาที่เฉียบแหลม คิดอ่านอะไรก็ปลอดโปร่ง แก้ปัญหาชีวิตได้ง่ายดาย เหมือนน้ำใสที่มองเห็นทะลุถึงก้นบึ้ง อานิสงส์ข้อสามคือ โชคลาภไหลมาไม่ขาดสาย นี่คือข้อที่เชื่อมโยงกับชื่อตอนของเราโดยตรง น้ำคือการไหลเวียน การที่เราไม่ปล่อยให้น้ำบนหิ้งพระแห้งขอดหรือนิ่งสนิทจนเน่า แต่เราทำให้มีการเปลี่ยนถ่ายที่สะอาดบริสุทธิ์ทุกวัน มันคือการจำลองพลังงานแห่งการไหลเวียนที่ดี โบราณท่านเปรียบว่า นี่คือการเปิดทางให้โชคลาภและการเงินไหลเวียนเข้ามาในชีวิตอย่างไม่ติดขัด การเงินจะคล่องตัวเหมือนสายน้ำที่ไหลอยู่เสมอ ไม่ใช่การถูกหวยรวยเบอร์ตูมตาม แต่เป็นการที่เงินไม่ขาดมือ มีเหตุให้ได้เงินเข้ามาเสมอๆ และมีสติในการใช้จ่าย ยายขอยกคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ท่านเคยเล่าไว้สั้นๆ ท่านว่าชีวิตของคนเราจะรุ่งเรืองหรือตกต่ำ ให้ดูที่หิ้งพระที่บ้าน ถ้าหิ้งพระแห้งแล้ง เต็มไปด้วยฝุ่น แก้วน้ำว่างเปล่า ชีวิตของคนในบ้านนั้น ก็มักจะแห้งแล้งและติดขัดตามไปด้วย แต่บ้านใดที่หิ้งพระสะอาดสะอ้าน มีน้ำมีดอกไม้สดไม่เคยขาด ชีวิตคนในบ้านนั้นก็จะมีแต่ความสดชื่นและความเจริญ นี่ไม่ใช่เรื่องอภินิหาร แต่เป็นเรื่องของวินัยและการใส่ใจที่สะท้อนออกมาเป็นพลังงานในบ้านนั่นเอง ถ้าเราจะถอดรหัสคำสอนนี้สู่ยุคปัจจุบัน ยายว่ามันคือสุดยอดของหลักการจิตวิทยาและการพัฒนาตนเองเลยทีเดียว ในทางจิตวิทยา การกระทำสิ่งดีๆ เป็นอย่างแรกในตอนเช้า หรือที่ฝรั่งเขาเรียกว่า ritual กิจวัตร มันคือการตั้งโปรแกรม หรือที่เรียกว่า priming ให้กับจิตใจของเราตลอดทั้งวัน การที่เราเริ่มต้นวันด้วยการกระทำที่ปราณีต สะอาด และมีสติ มันคือการบอกจิตใต้สำนึกของเราว่า วันนี้ฉันจะเป็นคนที่มีคุณภาพแบบนี้ การเปลี่ยนน้ำพระจึงไม่ใช่แค่บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่คือการบูชาสติของตัวเราเอง มันคือการฝึกวินัยและความกตัญญูที่เห็นผลทันที กรณีศึกษาในปัจจุบันง่ายๆเลย ก็เหมือนคนที่เขาตื่นมาเก็บที่นอนให้เรียบร้อยทุกเช้า จิตวิทยาบอกว่า แค่การกระทำเล็กๆนี้ ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคนให้มีระเบียบ และประสบความสำเร็จมากขึ้นได้ การถวายน้ำพระนั้นลึกซึ้งยิ่งกว่า เพราะมันคือการเก็บที่นอนทางจิตวิญญาณของเรานั่นเอง
ลูกหลานเอ๋ย ภูมิปัญญาของบรรพชนเรานั้น ลึกซึ้งและแยบคายจริงๆนะจ๊ะ แค่เรื่องการถวายน้ำก็ยังผูกโยงเข้ากับชะตาชีวิตของเราได้อย่างน่าทึ่ง หากลูกหลานคนไหนฟังแล้วรู้สึกว่า ใช่เลย นี่คือสิ่งที่ต้องทำ หรือนี่คือสิ่งที่ต้องแชร์ต่อ ยายก็ขอเมตตาจากลูกหลาน ช่วยกันกดติดตามช่อง โบราณว่าไว้ของเรา ช่วยกันกดไลค์ และที่สำคัญที่สุด ช่วยกันกดแชร์ เรื่องราวเหล่านี้ออกไปให้กว้างที่สุด เพื่อเป็นธรรมทาน ให้คนอื่นๆเขาได้เข้าใจ และได้ปฏิบัติบูชาอย่างถูกต้อง บุญกุศลจากการแบ่งปันความรู้นี้ จะย้อนกลับมาเป็นความร่มเย็นให้ลูกหลานเช่นกัน และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดคำสอนดีๆ จากบรรพชน สุดท้ายนี้ ยายขอสรุปแก่นแท้ของเรื่องนี้ไว้ ให้ลูกหลานจำขึ้นใจนะจ๊ะ การถวายน้ำพระไม่ใช่การร้องขอโชคลาภ แต่คือการสร้างเหตุแห่งโชคลาภด้วยมือของเราเอง แก่นของมันคือการใช้ของสี่อย่างที่บริสุทธิ์ นั่นคือน้ำที่บริสุทธิ์ ภาชนะที่บริสุทธิ์ เวลาที่บริสุทธิ์ ยามเช้า และจิตใจที่บริสุทธิ์ ข้อคิดที่ยายอยากให้ลูกหลานนำไปใช้ได้จริงในวันนี้ก็คือ อย่ารอพรุ่งนี้เช้า ให้ลูกหลานเริ่มต้นทันที ล้างแก้วน้ำใบนั้นให้สะอาดที่สุด เติมน้ำดื่มที่สะอาดที่สุดลงไป แล้วน้อมถวายด้วยจิตที่สงบที่สุด ทำเพียงห้านาทีนี้ แต่ทำทุกวัน ยายรับรองว่าความเย็นจะเริ่มบังเกิดในใจของลูกหลานก่อนเป็นอันดับแรก และนั่นคือจุดเริ่มต้นของโชคลาภที่แท้จริง ยายก็ขอย้ำเตือนกันเหมือนเช่นเคยนะจ้าว่า เนื้อหาทั้งหมดที่ยายจะพูดต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และเป็นมุมมองที่สืบทอดกันมาแต่ครั้งปู่ย่าตาทวด ยายมิได้มีเจตนาจะชี้นำ ชักจูง หรือตัดสินว่าสิ่งใดถูกหรือผิด ขอให้ลูกหลานทุกคนที่กำลังฟังอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วน ฟังเพื่อเป็นความรู้ เพื่อเข้าใจรากเหง้า และเก็บไปเป็นข้อคิดเตือนใจในการดำเนินชีวิตนะจ๊ะ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ยายอยากชวนลูกหลานมามีปฏิสัมพันธ์กันหน่อยจ้า ท่านใดถวายน้ำพระเป็นประจำอยู่แล้วบ้าง แล้วหลังจากที่ได้ฟังยายวันนี้ มีข้อไหนที่เราเผลอทำพลาดไปบ้างหรือเปล่า หรือท่านใดมีประสบการณ์ตรงที่ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หลังจากที่หันมาใส่ใจเรื่องการถวายน้ำพระอย่างจริงจัง ช่วยพิมพ์มาบอกเล่าแบ่งปันเพื่อเป็นวิทยาทานกันหน่อยนะจ๊ะ ยายจะรออ่านทุกความคิดเห็นของลูกหลานทุกคนเลย ขอบคุณทุกลูกหลานที่ตั้งใจฟังมาจนจบ ขอให้ปัญญาแห่งบรรพชนนำทางชีวิตของทุกคนให้พบแต่ความร่มเย็นเป็นสุข การเงินคล่องตัวดังสายน้ำที่บริสุทธิ์ แล้วกลับมาพบกับยายมะลิได้ใหม่ในโบราณว่าไว้ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า